สวัสดีครับ นี่ศูนย์เรียนรู้ อ.วรรณรัตน์นะครับ จะนำเสนอ กล้วย น้อยหน่า ที่อปลูกระบบไม่ต้องฆ่าหญ้านะครับ นี่เล็บมือนาง นี่ก็กล้วยเล็บมือนาง เดี๋ยวอจะฟันละ วันนี้จะมาฟันหัวปี ก็คือเนี่ยปลูกแบบหญ้าจะรกมากเลยอ๋อตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็เป็นผักบุ้งมั่งหญ้ามั่ง นี่ อันนี้เป็นมังคุด มีหลายอย่างครับ เนี่ยดูกล้วยงามไหม กล้วย อันนี้ส้มโอ ปลูกไว้เยอะเลยสวนเนี้ยมันหลายๆคะกันผลไม้กิน น้อยหน่าน้อยหน่านี่จะปลูกทุก2 เมตร แล้วสลับกล้วยกล้วยมันจะห่างกันต้นละ4 เมตร แล้วก็หน่อเต็มเลย เดี๋ยวต้นแม่มันออกเครือแล้วล่ะ เดี๋ยวอจะเริ่มขุดหน่อละ พอรอให้มันออกเครือก่อนเนี่ย พอแม่มันออกเครือปุ๊บเราก็ขุดแยกหน่อเลย ตอนที่แม่มันเครือมันยังไม่ค่อยใหญ่เนี่ย เราแยกมันไม่ดีมันตัดอาหารของแม่ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องมีต้นนี้ต้นเดียวที่มันโดนหนอนกินอยู่เลย ต้นมะกอกเนี่ย กล้วยอก็กำลังมีไหมงามมากเลยไหม อันนี้คือตอนที่ปลูกไม่มีใครว่าดีอ่ะคือปลูกแบบเอากล้วยแบบลอยๆเง่าลอยเข้ามานะกล้วยไม่ดีอ่ะเอามาถึงก็ฟันครึ่งต้นเลย พอปลูกไปได้สักอาทิตย์กว่าๆก็ฟันครึ่งต้นมองทั้งหมดอ่ะแล้วปลูกเดือนมกราด้วย มกรากุมภาที่ปลูก ตอนนี้เดือนกันยาแล้วนะเดือนกันยา9 เดือนพอดีก็ออกเครือออกลูกเนี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวอจะฟันลง เอาปีไปกินเนี่ยเพราะมันสูงไงอต้องกระโดดฟันยางหยดตึงตึงตึงเนี่ยอันนี้ก็น่าจะสุดละ เอาแค่เนี้ยอันนี้ต้นมันเล็กมาก ว้าวไปล่อลูกซะแล้ว ฟันชิดลูกไม้หน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ขายหรอกเอาไว้กินเห็นไหมต้นแม่หนึ่งต้นมีลูก3 ต้นอย่างใหญ่ๆหมดเลย อันนี้คือยังไงต้องปล่อยแล้วล่ะ คือแยกไม่ได้ละอีไหนแยกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป แต่ส่วนใหญ่หน่อกำลังดีเลย เดี๋ยวต้องแยกไปปลูกอีกสวนหนึ่งนี่ทุเรียน อันนี้ก็เป็นมะเดื่อ ก็ฟันให้มันเป็นปุ๋ย นะเนี่ยมาดัน เนี่ยต้นมาดันเนี่ยในนาพวกในนานี่ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเรา บอนไซมันได้ คือมีลูกปุ๊บเราก็ตัดบอนไซเลย นี่ ตะลิงปิงงามดีจังนะตะลิงปิง นะกล้วยงามไหมครับ ออกเครือหมดแล้ว นี่ก็ออกเครือแล้ว กำลังมี โอ้นี่จะใกล้จะแก่แล้วเนี่ย นี่ต้นไม่งามถ้าต้นเล็กๆไม่งามก็ไม่เป็นไรเห็นไหม มันก็ได้กิน แต่มันจะได้หน่อไง แต่ที่งามๆนี่เป็นไง4 ต้น 5 ต้นเลย ออกเป็นเจ้าเลย นี่ก็เป็น มะม่วง3 ฤดู ม่วงทวายม่วง3 ฤดูนะ นี่เห็นไหมต้นนี้ไม่งามกล้วยไม่งามแต่ลูก ออกหน่อเต็มเลยไหม หน่อได้4เลย แล้วก็ช่วงนี้ก็มันไกลน้ำหน่อย ไม่ค่อยได้รด อีตรงที่รดน้ำดีก็งามหมดทุกอันทุกต้น อันนี้ก็ได้3 ต้นใหญ่แล้วก็มีต้นเล็กต้นหนึ่งนั่น กลายเป็น4 ต้น 5 ต้นเนี่ยนี่กำลังขุดได้แล้วเนี่ย มีหลายหน่อที่น่าจะต้องขุดไปบ้างอะ เนี่ย ในหนาเห็นไหมเดี๋ยวก็ได้กินเนี่ยมันโล่งๆเงี้ย ถ้ากล้วยไม่ค่อยออกก็ในหนา ก็จะได้กิน <coughs> คำเทศ นี่มะขามป้อมอินเดีย มะขามป้อมยักษ์ อินเดีย นี่ต้นเบาบัน เบาบันหรือเบาบัดนี่เนี่ย ต้นไม้ที่มันเป็นใหญ่ๆแล้วมีคนไปอยู่ในใจกลางต้นมันได้อะนี่ยังไม่รู้ชื่อมันเลย ยังไม่ได้เขียนชื่อเลยอ๋อ มังกรมันขึ้นเอง อันนี้น่าจะเป็นต้นเงาะนะ นี่ก็ลิ้นจี่ มะขวิด ขนุนทองประเสริฐต้นนี้ นี่ขนุนสีส้ม ลูกยวงจะเป็นสีส้ม นี่ลองกอง มะกอกน้ำ ดูกล้วยดูหน่อเยอะเลยไหม นี่ ปลีมันสุกแล้วสุดแล้ว เดี๋ยวอจะฟันลงแล้ว ฟันไม่ขาดแฮะ มันกระเทือนนะโทษทีนี่ก็ต้องฟัน ปีลงมาแล้ว ส้มโอ ส้มโอต้นนี้ ส้มโอทับทิมสยาม ออกดอกแล้ว ออกดอก ต้องปิดมันทิ้งก่อน ต้นท่านี้ออกดอกเลยนะ ออกก่อน แล้วก็มีไผ่ ปลูกไว้10ต้น มันตายได้แค่3ต้นเหลือ3ต้น นี่เหลือต้นนี้ต้นเล็กแล้วก็ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง ว่าจะปลูกล้อมรอบสระเนี้ย เดี๋ยวมาปลูกเพิ่มแล้วก็ หามะม่วงมาปลูกคือสวนนี้จะปลูกที ที่ปลูกทีเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก จะไว้ ตอนขยายพันธุ์ เราไม่ได้ไปหวังว่าจะกินอะไรเลย นะขยายพันธุ์ อันนี้ก็ต้นลองกองนี่ต้นลองกอง ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเนี่ยไปถึงอาคารนู่นน่ะ เดี๋ยวทำเป็นสระน้ำวงกลมเลยสระวงกลม ลึกลงไปเลย ขุดไว้แล้ว เนี่ย มันมาถึงนี่แล้วจะถึงกอไผ่นี่แล้ว เดี๋ยวมันถึงกกกอไผ่เนี่ยมีสิทธิ์ท่วม แพเขาเอาขึ้นมาไว้ใกล้ๆตลิ่งแล้ว เอาเรืออะไรนู่นสกูตเตอร์2ลำเลย ไก่ ออมันก็จะมาหากินหญ้า นี่นะครับ สวนนี้ กำลัง จะลง นะครับ สวนนี้จะเตียนอยู่ เพราะเพิ่งเริ่มลงมือปลูกปีนี้ปีที่แล้วก็คือตัดหญ้าอย่างเดียวเพื่อให้มันเป็นปุ๋ย มันโดนเขาเกตไปไงหญ้าปุ๋ยดีๆโดนเกต ทีนี้สวนเนี้ยเริ่มลงน้อยหนาแล้วเนี่ย น้อยหนาจะห่าง ประมาณ3 เมตร 2 เมตร 3 เมตรเนี่ยประมาณนี้แหละ ทั้งสวนเลย แล้วก็แก้วมังกรจะลงตามหลักทุกหลักเลยหลักปูนแค่นั้นนะแค่เสารั้วอย่างเดียว ไม่ต้องไปซื้อเสารั้วก็คือประหยัดอีกเสารั้วของเขา ที่อันนี้เช่าไง เดี๋ยวสภาพ ให้ดูวันเนี้ยมันโล่งๆอย่างเงี้ย ต่อไปมันจะเป็นป่ากล้วยอย่าง ป่ากล้วยป่ามะละกอ นะน้อยนา ของกินทั้งหมดอะพริก กะเพรา จะเป็นอ้อยเป็นอะไรเงี้ยอ๋อจะเอามาผสมผสานปลูกให้หมดเลย นะกำลังทำอยู่ ที่อื่นคนอื่นเขาอ่ะเขาก็จะใช้ยาฆ่าหญ้าไปแล้วป่าเนี้ยไม่งั้นก็จุดไฟเผาไปแล้ว อ๋อไม่ใช่ เนี่ยอ๋อถอนเอาใช้ เสียมใช้ชะแลง ขุดทีละต้นละต้นแล้วเอาเง่ามาตาก บางต้นมันก็ไม่ตายแล้วเพราะดินมันติดมากแล้วฝนมันตกบ่อยไง อ๋อก็ต้องมาขยับมาดึงมันดึงเง่าให้ลอย เดี๋ยวเง่าร้อยใหม่เดี๋ยวมันก็ตาย มันไม่เหลือหรอก ไม่พ้นความพยายาม นะ เนี่ยอย่างเงี้ยอ๋อจะได้ปุ๋ยอย่างดีเลย ทั้งหมดเนี่ยได้ปุ๋ยอย่างดีเยอะจำนวนมากเลยหลายตัน จะไปซื้อทำไมล่ะครับเนี่ย ถ้าหนึ่งต้นเท่ากับกี่บาทเนี่ย4 บาท5 บาทปุ๋ย นะ ไปซื้อทำไม ทำไมจะต้องซื้อ คนทั่วไปก็เผาครับ เผา ยาฆ่าหญ้าฉีด ไส้เดือนเต็มเลยไก่มาช่วยกิน แต่ก็ไม่หมดหรอกไส้เดือนยังอยู่เนี่ยเพราะว่านี่ผุ เดี๋ยวหญ้าเง่าผุแล้วก็ไส้เดือนมาเต็มเลย ส่วนนี้ไส้เดือนเยอะมาก เพราะว่ามันไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้ามานานแล้ว อ๋อก็ ค่อยๆแสะเนี่ยแสะเง่าเง่ากระโดกกระเดกกระเดกเด็กเนี่ย ฝนมันตก ฝนตกรากมันก็ทิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยรากมันทิ่ม เดี๋ยวมันก็เป็นขึ้นมาอีกเป็นขึ้นมาก็มาจับเนี่ย จับพริกมันตากแดด พอแดดดีๆก็มาพลิกตากแดด เดี๋ยวก็ตาย ไก่มันจะมากินไงพออมาก็มา เมื่อสักครู่ก็ไปยืนอยู่บนถนนนู่นแล้วก็ถ่ายลงมาไง นะบนถนนสูง อ๋อก็ล้อม รั้วมุ้งสีน้ำเงินไว้นั่นน่ะ ล้อมกันไก่ออก ก็ไก่ออกก็จะกินผักกินหญ้า ตอนนี้มันก็หากินของมันเองช่างมัน ไม่ได้ เน้นอะไรมาก พวกเนี่ยแม้มัน ไม่ตายหรอกเนี่ยรากมันเตรียมออกก็คือเราก็มาวาง ก็เอา ยก แล้วก็วาง ไม่ให้มันสัมผัสดิน เดี๋ยวมันก็ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยไหม เนี่ยราก พอมันเจอฝนรากมันก็เตรียมออก มันไม่ได้ยากอะไรหรอก นะ แต่คนอื่นเขา เกษตรมักง่ายไงใช้ยาฆ่าหญ้า นั่นแหละเขาฆ่าตัวเองเลยแหละเพราะว่าเขาจะต้องใช้เงินไปซื้อปุ๋ย แต่อเนี่ยไม่ฆ่าก็คือ ทำเกษตรแบบมีอนาคต ไปข้างหน้าก็คือ เราจะได้ปุ๋ย ไปอีกนานเลย ก็ทำแบบนี้ ป่าพงเนี่ยพวกหญ้าพวกพงเนี่ยตัดหลายครั้งแล้วนะไปที่แล้วตัดไป 3-4 เที่ยวอ่ะ ต้นใหญ่มากเลย มันหญ้าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยก็กล้วยเหลือต้นเดียว ปลูกไป30 ต้น ปลูกหน้าแล้งเหมือนกันไม่ได้รดน้ำตายเกลี้ยงเหลือต้นเดียว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่ เพราะว่า คนช่วยเรา เขา ก็ ยังไม่ค่อยรู้ ว่ามันจะต้องดูแลมัน ทีนี้ในเขตของอเขตเก่าก็คือที่ของอเองก็ เนี่ย ปลูกไผ่ไว้แล้วก็มีต้นยางนาพะยูง นะปลูกไว้เยอะแยะ นี่คือต้นยางนา นี่ล้อยางเดี๋ยวเอาไปให้แก้วมังกรขึ้นที่หัวเสา เก็บไว้เยอะแล้วล้อยางนี่เดี๋ยวไปเอาหามาอีก นี่พะยูงนะพะยูง ใหญ่มากเลย นี่ยางนาอยู่ติดกันเลย ห่างกันเม็ดเดียว เดี๋ยวเราก็เลือกไว้ ยางนาแล้วก็มีไว้บ้าง กันลมเอาไว้กันลม ถ้ามันไปตัดมันหมด ทีนี้มันเป็นด่านลมไง เราต้องปลูกทีหน่อยแถวแรกเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมัน แล้วข้างในเนี่ยไม่ค่อยโตเท่าไหร่มันมีกระถินไงแต่อก็ต้องปล่อย ให้กระถินมันยึดต้นพยุง เนี่ยกระถิน พยุงเล็กหน่อยช่างมัน ก็คือถ้าไม่งั้นล้มละในระนาดหมดเลย ก็ต้องยอมให้มันให้กระถินมันอยู่ด้วยกับพยุง กระถินนี่พยุงให้มันเบียดกันไว้อย่างนี้แหละแล้วก็มัดรวมเอาเชือกผูกไว้ เนี่ย ข้างบนก็เชือกผูกไว้ ผูกไว้ทั้งหมดนั่นแหละ พยุงต้นบางต้นมันก็เล็ก โดยมากที่เห็นใหญ่ๆนี่มันเป็นต้นกระถินทั้งนั้นละ อุ้ยลื่นครับ แล้วข้างล่างก็เป็นดินปุ๋ยหมดแล้วเพราะว่าอ๋อไม่เคยฆ่าหญ้าเลย ก็มีแต่เอาใบไม้มาไว้ไง พวกใบไม้พวกปุ๋ยแล้วก็กาบมะพร้าว เป็นปุ๋ยอย่างดีเนี่ยพยุงนั่นแหละเนี่ยพยุงทั้งนั้นเลย ต้นใหญ่หมดแล้วเนี่ยพยุง เดียวๆอันนี้คือกกฟักข้าว นี่สะเดา นี่พยุง นี่พยุงอันนี้เป็นต้น มันน่าจะเป็นต้นกระถินเนี่ยมันตายไปแล้ว แล้วก็มีต้นสะเดาใหญ่ สะเดาใหญ่นี่ดีปี ดีปีขึ้นสูงไปขนาดนู้นเลยนะ ดีปี เห็นไหมอีกหน่อยก็เอาทำพริกไทยแบบนี้นะพริกไทยดีปีให้ขึ้นต้นไม้ นี่พยุง บ่อปลาบ่อกบ เลี้ยงหอยตอนนี้หนักไปทางหอย มันเลี้ยงง่ายหอยปล่อยมัน เนี่ย ต้นกามปูหรือช้ำฉา นี่พยุง ใหญ่เท่ากันเลยเห็นไหม เอามือโอบไม่มิดละ ใหญ่มากแต่ช้ำฉานั่นเหลือกิ่งเดียวอ๋อฟันไปกิ่งแล้ว เนี่ยมันคดคดเคี้ยวๆพยุงต้นเนี้ย แล้วก็ปล่อยมันแล้วก็มีพยุงต้นเล็กนี่มันก็ค้ำขึ้นไปค้ำทรงพุ่มไว้ฮะ คือมันจะมีใหญ่ต้นเล็กต้นสลับกันช่างมัน ต้นนี้ก็เล็กเห็นไหม เอามาต้นนี้ก็ใหญ่ เนี่ยออก็ล้อมรั้วไว้ทั้งหมดอะ ปลายเนี่ยล้อมกันไก่ออกไง ประตูนี้รีบเนี่ยไม่ได้ปิด เดี๋ยวไก่ออก อันนี้เป็นไผ่ลวก ไผ่ป่าไผ่ลวก ก่อนนี้เป็นไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงมันโตเร็ว เนี่ย นี่ต้น ตะเคียน เนี่ยปลูกติดกันเลยตะเคียน จริงปลูกไว้หลายต้นตาย